ถ้าทำแล้วคุณภาพหรือรสชาติมันไม่ดีเนี่ยก็ไม่เอามาขาย เราจะเน้นคุณภาพรสชาติและก็ความซื่อสัตย์กับลูกค้าเป็นหลักครับ สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์ชัยวิวัฒน์ครับ เจ้าของร้านห่านท่าดินแดง ตอนนี้นับว่าเป็นรุ่นที่ 3 ความเป็นมาถ้าเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกเลยคือรุ่นคุณปู่นะฮะก็คุณปู่ก็จะเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ อพยพมาจากตัวเถาประเทศจีน แล้วก็มาขึ้นเรือขึ้นฝั่งที่ท่าดินแดงฝั่งธนบุรี แล้วพอเก็บหอมรอมริบเงินได้ก้อนหนึ่งก็เลยมีความคิดว่าขายห่านพะโล้ดีกว่า เพราะว่า มีความรู้เรื่องการทำห่านพะโล้มาจากสัวเถา หลังจากนั้นก็ต้มห่านพะโล้แล้วก็หาบขายฮะสมัยก่อนคนจีนนะฮะหลายๆคนก็ติดใจในรสชาติของห่านพะโล้เพราะว่าสมัยก่อนไม่ค่อยมีใครขายห่านพะโล้เท่าไหร่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยนะฮะ80 กว่าปีแล้วครับ คุณพ่อถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ส่วนผมถือว่าเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ใกล้ๆจะส่งมอบให้ลูกสาวเป็นรุ่นที่ 4 หัวใจก็คือ 1 เราคัดสรรห่านสดเนี่ยต้องอายุประมาณ 120 ถึง 125 วัน ถ้าอ่อนกว่านี้เนื้อมันก็จะเละเกินไป แต่ถ้าอายุมากกว่านี้เนื้อมันก็จะเหนียวเกินไป เพราะงั้นอันดับแรกหัวใจของมันก็คือการคัดสรรวัตถุดิบ ข้อที่ 2 ก็คือว่าเครื่องยาจีนที่เอามาใช้ในการทำห่านพะโล้เนี่ยเราจะคัดแต่ในส่วนที่เราคิดว่าดีที่สุดไม่ใช่ของประเทศนะฮะของในโลกในการใส่ใจลูกค้าเนี่ยอย่างสาขาลาดพร้าวผมเนี่ยเปิดตั้งแต่ปี 2526 มาจนถึงตอนนี้ก็ 38 ปีแล้วแทบจะเรียกได้ว่าผมมีลูกค้าตั้งแต่รุ่นคุณปู่พาลูกมากิน จนถึงตอนนี้รุ่นลูกพาหลานมากิน ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะพูดเหมือนเดิมว่าเรารักษาคุณภาพตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดร้านจนถึงปัจจุบันนี้ลูกค้าก็ยังคงพอใจเหมือนเดิม แล้วก็มีเมนูทั่วไปอย่างอื่นก็คือหมูแดง หมูกรอบ ขาห่าน อบบะหมี่ อยากให้ลูกค้าลองชิมนะฮะแต่ไม่ได้มีขายทุกวันก็คือตับห่านผัดพริกไทยดำเมนูนี้ไม่ได้มีทุกวันนะฮะเพราะว่าเราจะคัดสรรตับห่านที่เราคิดว่ามีคุณภาพ ถ้าวันไหนตับห่านซึ่งเราคิดว่าคุณภาพไม่ถึงเราก็ไม่เอามาขายครับ การทำเป็ดพะโล้เนี่ยเราใช้สูตรเดียวที่ทำห่านพะโล้แล้วเราก็คัดเป็ดคุณภาพที่ดีที่สุดที่เราหาได้มาต้มเป็นเป็ดพะโล้อยากให้ลองทานเป็ดพะโล้ของที่ร้านห่านท่าดินแดงดูครับรับรองว่าจะพอใจในรสชาติเป็ดย่างหนังกรอบของเราเนี่ยเป็นเป็ดย่างที่ไม่มีใครเหมือน ซึ่งจนปัจจุบันนี้ผมก็ยังแน่ใจว่าร้านผมขายเป็ดย่างหนังกรอบที่เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำออกมาเป็นในลักษณะนี้ครับ โปรโมชั่นในส่วนของเป็ดพะโล้นะครับเราก็จะมีตั้งแต่โปรโมชั่นเป็ดพะโล้จานเล็กสำหรับลูกค้าทานคนเดียวส่วนเป็ดพะโล้จานกลางก็อาจจะทานสัก 2-3 คนแล้วก็ขยับขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งก็เป็นเป็ดพะโล้จานใหญ่ขยับขึ้นมาสูงสุดก็คือเป็ดพะโล้1ตัวส่วนราคาก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ wongnai ได้เลยฮะราคาที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นราคาที่เราลดให้ 10% ของราคาที่เราขายหน้าร้านส่วนเป็ดย่างหนังกรอบราคาโปรโมชั่นก็เหมือนเดิมครับคือลดให้ 10% เราจะมีโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่ 6 กรกฎาคมจนถึง 31 สิงหาคม 2564 นะครับทาง LINE MAN ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเรื่องค่าส่ง0 บาทแต่รายละเอียดก็อยากให้ทางท่านลูกค้าเข้าไป search ดูทางแอปพลิเคชันของทาง LINE MAN เองนะครับท้ายนี้ก็อยากจะฝากร้านห่านท่าดินแดงฉั่วคิมหลีสาขาลาดพร้าว 35/1 เราเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้ตลอด